Real Talk The Series by JLLThailand Podcast ที่จะมา talk กันแบบ real ๆแป๊บเดียวก็เข้าใจอสังหา
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ เป็นประจำทุกเดือนกับ Real Talk The Series by JLLThailand วันนี้คุณอยู่กับมิมี่วัน JLL ค่ะ
และผมนนท์วันเจลเช่นเดิมครับแหมมี่วันเนี้ยเป็นคนอาสาเปิดพอดแคสต์เองเงี้ยมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆเลยใช่ไหม
<chuckles>
ไหนสารภาพมาสิว่าวันนี้จะชวนพี่เมาเรื่องอะไร
โอ้ยขอบอกเลยพี่นนท์ว่า อี พี เนี้ยมี่ตื่นเต้นมาก เพราะเป็นเรื่องที่ตั้งหน้าตั้งตารอมากค่ะ และมี่ก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบเหมือนกัน เพราะวันนี้เนี่ยเราจะมาชวนคุยเรื่องตลาดโรงแรมแล้วก็การท่องเที่ยวยังไงล่ะคะ เรื่องเที่ยวๆเนี่ยหลายคนน่าจะชอบนะคะ มี่เลยอยากจะมาชวนพี่นนท์คุยกันแบบฟีลแบบสบายๆชิลๆ แต่ว่ามี่เนี่ยก็เพิ่งกลับมาจากเที่ยวด้วยแหละ ยังติดลมอยู่เลย
เออเชื่อเชื่อว่าแบบยังตื่นเต้นอยู่มิน่า อี พี เนี้ยเสียงสดใสเวอร์
อืม
เออจริงๆอ่ะพี่ก็ชอบเหมือนกันนะเรื่องการท่องเที่ยวแล้วก็ตอนเนี้ยมันเริ่มจะกลับมาเป็นปกติแล้วป่ะพี่เริ่มเห็นนักท่องเที่ยวอ่ะเยอะมากขึ้นแล้วตอนนี้คือรถไฟฟ้า
ใช่เลย ตอนนี้ชาวต่างชาติเต็มเลยพี่นนท์ แต่ว่าก็ยังไม่เท่าช่วงก่อนอะเนาะ เมื่อก่อนอะเรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยเราประมาณ สี่สิบ ล้านใช่ไหม แต่ว่าวันเนี้ยที่เรานั่งคุยกันอยู่เนี่ย มี่ว่าตัวเลขประมาณคร่าวๆเนี่ยน่าจะมีดีดขึ้นมาถึง สิบห้า ล้านละ แต่ว่ามันก็เป็นแค่ช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบสาม นี้เนาะ แต่ว่ามันก็ยังอีกไกลจากระดับก่อนโควิดอยู่เยอะเลย แต่ว่ายังไงเราก็ต้องมาร่วมลุ้นกันดีกว่าว่าสิ้นปีเนี้ยประเทศไทยเราจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเท่าไหร่
อืมใช่คงต้องมาจับตาดูอีกทีหนึ่งอะเนาะตอนสิ้นปีเพราะว่าส่วนที่หายไปอะพี่ว่าน่าจะเป็นคนจีนที่ยังกลับมาไม่ค่อยเยอะเนาะพวกนักท่องเที่ยวจีนที่พี่เห็นตอนเนี้ยน่าจะมีแค่แบบคนรวยอะแล้วก็ที่มาเนี่ยก็ยังไม่ถึงครึ่งของจำนวนเดิมเลยแต่เอาจริงนะไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวที่แบบต่างประเทศที่เข้ามาในไทยนะแต่คนไทยเองอะตอนเนี้ยเราก็กลับไปเที่ยวต่างประเทศกันเยอะขึ้นบ่อยขึ้นแล้วด้วยอย่างพี่เนี่ยก็ยังหาหาโรงแรมอยู่เลยว่าจะเที่ยวที่ไหนในไทยดีตอนเนี้ย
อืม ใช่ไหม มี่เนี่ยว่างๆคิดแล้วว่าหยุดยาวที่ใกล้จะมาถึงเนี่ยจะไปไหนดี แต่ว่าเออ อี พี นี้ก็เลยอยากจะมาชวนพี่นนท์คุยว่าแบบเออพี่นนท์น่ะมีวิธีการเลือกไปพักโรงแรมแบบไหน แล้วก็เลือกโรงแรมยังไงบ้าง
ถ้าพูดถึงเรื่องการเลือกโรงแรมเหรอตอนเนี้ยพี่อะไปเรื่อยเลยอะเพราะว่าคือตอนเนี้ยตัดสินใจไม่ถูกว่าจะไปแบบไหนดีเพราะว่ามันก็แล้วแต่ location น่ะว่าควรจะไปนอนโรงแรมใหญ่แบบพวก chain hotel หรือว่าไปโรงแรมเล็กๆแบบว่า local คือถ้าไปเมืองท่องเที่ยวแบบเน้นพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะเลือกพวก chain hotel นะเพราะว่าส่วนใหญ่อะมันจะตั้งอยู่ใน location ที่แบบสะดวกสบายต่อการออกไปเที่ยว
อืม
มีบริการที่ดีแล้วก็เราสามารถที่จะลดความกังวลเรื่องความปลอดภัยไปได้แบบเปราะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าพี่แบบว่าเกิดจะไป staycation แบบใกล้ๆอย่างในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีโรงแรมพวกแบบ local ให้เลือกแบบเยอะแยะมากซึ่งราคามันก็จะถูกกว่าโรงแรม chain ใหญ่เยอะอยู่เหมือนกันแต่ก็อีกอะถ้าพี่ไปเที่ยวประเทศแบบที่เน้นช็อปปิงอะไรอย่างเงี้ยก็จะเลือกโรงแรมแบบ local ที่ราคาถูกหน่อยเหมือนกันเพื่อที่จะเอาเก็บทุนไปช็อปปิงดีกว่าก็เลย อืมไม่รู้สิคือ choice มันเยอะมากจนแบบว่าเลือกแทบไม่ถูกแล้วเนี่ย
เออ เข้าใจได้นะ แสดงว่าแบบของพี่นนท์น่ะน่าจะเป็นเรื่องของ location เนาะ เพราะว่าแต่ละ location น่ะมันก็จะไม่เหมือนกันอีก ก็อารมณ์แบบเพื่อความอุ่นใจของเราอะเนาะ ส่วนถ้าเป็นของมี่เนี่ย เวลาที่แบบมี่ scroll หาที่พักในแอปต่างๆอะไรเงี้ย มี่จะเลือกดูจากแบรนด์ที่แบบเคยเห็นผ่านตามาก่อน พวกแบบแบรนด์ใหญ่ๆก่อนเลย เพราะว่ามี่มีความรู้สึกว่าแบบถ้าเป็น chain hotel เนี่ย เขาจะมีข้อดีอยู่ในตัวอยู่แล้ว แบบเรื่องชื่อเสียงที่แน่นอนว่าแบบระดับโลกเนาะ เขามีภาพลักษณ์ที่ดี
อืม
แล้วก็แบบการบริการ facility อื่นๆ เราก็ไม่ต้องห่วงเลย แต่ว่าแต่ละที่เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปอีก แต่ว่าจริงๆแล้ว point ประเด็นสำคัญของมี่เลยนะ มี่จะดูเรื่อง budget ล้วนๆ
<chuckles>
คือแบบ เออ ดิฉันเนี่ยก็จะตั้งงบในทริปนั้นๆแหละว่า เออ ทริปนี้มี budget เท่าไหร่ มี่จะเอาโรงแรมเนี่ยมากางเปรียบเทียบราคาเลยนะ แต่ละแอป ก็คือเทียบกันเลย ด้วยความงกของเรา
เฮ้ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วเขาเรียกว่ามีการวางแผน
<chuckles> เออ โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวแบบขอวกกลับมาเรื่องโรงแรม chain ย่อยหรือว่าพวก local hotel ที่เมื่อกี้พี่นนท์พูดถึงหน่อย จริงๆตอนนี้ในตลาดมีหลายเกรดเหมือนกัน อันนี้มี่ก็เห็นด้วยกับพี่นนท์มากว่าแบบพักหลังๆโรงแรมพวกเนี้ยเยอะมากนะ แบรนด์ที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่ว่ามันมีอยู่ที่ต่างประเทศมาสักพักแล้ว หลังๆเนี้ยแบรนด์ย่อยที่เข้ามาในไทยเนี่ยราคาแรงเท่ากับ chain หลักๆเลยนะพี่นนท์
เออก็จริงนะ พวกโรงแรมแบบ lifestyle hotel อะแต่เป็น tier สูงๆอย่างพวกกับ boutique hotel ที่เป็นสี่ถึงห้าดาวอะไรเงี้ยคือราคาก็แอบแรงจริงแหละ
ใช่ แล้วก็ราคาหลังจากโควิดเนี่ยก็คือพุ่งสูงเรื่อยๆเลย แต่ว่าช่วงโควิดเนี่ยขอวกมาตอนโควิดนิดนึง ก็คือแบบเรียกได้ว่าหนึ่งกิจกรรมที่มี่ชอบทำนะ ก็คืออ่านรีวิวค่ะ แล้วก็กดจองโปรโรงแรมในเพจ Facebook อะไรอย่างเงี้ย ไปนอนโรงแรม chain ใหญ่ๆที่เมื่อก่อนเราไม่คิดว่าจะได้ไปอะเนาะ แล้วก็แบบ เอ่อ โรงแรมแบบริมแม่น้ำเจ้าพระยาอะไรเงี้ย ปรากฏว่าเขาให้โปรแบบแรงมากเวอร์ แถมเยอะมากด้วย ตอนนั้นมี่ก็เลยได้มีโอกาสสะสมที่นอนใหม่ๆ
<chuckles> ถึงขั้นทำเป็นงานอดิเรกแล้วก็ต้องสะสมเลยใช่ไหม
<chuckles>
<chuckles> เออคือมันก็จริงแหละคือโปรช่วงนั้นน่ะมันก็คุ้มมากเนาะแบบอย่างเช่นพวกแบบ Early Check in Late Check out เงี้ยมันก็เหมือนเราได้แถมเวลาในการใช้ facility มากขึ้นเนาะไม่ต้องแบบรีบร้อนเหมือนตอนปกติอะมันก็จะเป็นการเพิ่มความชิลให้เราได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
ชิลมากจริงตอนนั้นมีแบบเขาให้มี่เข้าไปประมาณ แปดถึงเก้า โมงเช้า แล้วก็เช็คเอาท์อีกที สองทุ่มอะพี่มีที่ไหนอะ
เออคุ้มมากเนาะแล้วแถมอะเขายังให้พวกแบบอาหารเช้าที่เสิร์ฟในห้องอีกหรือแม้กระทั่งพวกโปรบุฟเฟต์อาหารกลางวันหรือว่าอาหารค่ำด้วยใช่ไหมคือมันน่าสนใจไปหมดเลยอะแอบอยากให้มีโปรแบบสมัยนั้นน่ะกลับมาอีกเหมือนกันนะคือจะว่าไปแล้วโรงแรมอะมันถูกดีกินอิ่มนอนหลับคือครบเลย
โห มันไม่ใช่แค่อาหารเช้าอาหารค่ำนะคะ แบบ afternoon tea ก็แทบจะฟรีแล้วพี่ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ full set อะไรแบบนั้นนะคะ แต่ว่าบางที่เนี่ยเขาก็จะแถมพวก voucher แบบส่วนลดสปา เพราะว่าตอนนั้นช่วงนั้น service เนี้ยคนใช้น้อยอะเนาะ แล้วยิ่งเป็นโรงแรมที่หรูเนี่ยเขาก็จัดโปรโมชั่นเริ่มต้นหลักร้อยเองค่ะ แล้วก็ขอเสริมอีกนิดนึงช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เราเห็นตั๋วเครื่องบินบุฟเฟ่ต์เนาะบินทั่วไทยแบบบินได้ไม่อั้นภายในหกเดือนราคาแบบ
อืม
สามพัน บาทอะมีจำได้
เออจริงก็คือแบบอันนั้นคือคุ้มมากจริงเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวนี้ราคาก็กลับมาแรงแล้วเนาะ
อืม
<chuckles> แล้วก็เอาจริงกลับมาแทบจะ full service กันหมดแล้วแหละจัดหนักจัดเต็มกันเรื่องของบริการทดแทนกันไปเนาะส่วนโรงแรมใหม่ๆอ่ะก็เข้ามาในตลาดเยอะแยะมากซึ่งเป็นการเพิ่มสีสันให้กับตลาดโรงแรมได้ดีเนาะแต่แต่ละที่อ่ะเขาก็มีจุดขายที่แตกต่างกันไปเพราะว่าเขาก็โฟกัส target group ที่มันต่างกันมากขึ้นเนาะมีสงสัยไหมว่าทำไมพักหลังๆอ่ะแบรนด์น้องใหม่เหล่านี้ถึงเข้ามาในตลาดเยอะมากขึ้น
อืมถ้าถ้ามี่มี่คิดนะว่าแบบพวก core brand อะไรเงี้ยมันเยอะมากๆแล้วหรือเปล่าเลยต้องมีแบรนด์ใหม่เข้ามาดึงความสนใจ
ใช่ ส่วนหนึ่งอ่ะมันมาจากเหตุผลนั้นแหละ พี่ว่า point เนี้ยมันน่าสนใจ เพราะพี่ก็ได้มีโอกาสไปคุยกับทางทีม hotel ของเราเหมือนกัน ว่าการที่ hotel operator ต่างๆอะเขาจะสนใจที่จะ introduce แบรนด์ใหม่ๆ พวกนี้ขึ้นมาเนี่ย เพราะเหตุผลหนึ่งก็คือเรื่องของ core brand ในตลาดอ่ะมันเยอะ และในกรุงเทพเองเนี่ยโรงแรมที่อยู่ใน
อืม
pipeline อ่ะมันจะเพิ่มขึ้นอีกเยอะมากเลยในอนาคต เลยทำให้เกิดพวกโรงแรมที่เป็นสเกลเล็กกว่าอย่างเงี้ยเพิ่มเข้ามามากขึ้น
อ๋อจริงเพราะว่าจากที่มี่ดูภาพรวมของตลาดโรงแรมแล้วเนี่ยแค่ในกรุงเทพเองอะเดี๋ยวก็จะมีโรงแรมใหม่ๆเพิ่มขึ้นประมาณแบบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนโรงแรมทั้งหมดในตลาดปัจจุบันอะเมืองท่องเที่ยวอื่นๆก็มีเทรนด์ที่จะเพิ่มขึ้นเหมือนกันอีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยมี่ว่าน่าจะมาจากการที่โรงแรมเนี่ยเขามีเรื่อง area of protection ก็คือเป็นข้อกำหนดเรื่องระยะของพวกแบบแฟรนไชส์ต่างๆที่ต้องตกลงกันก่อนว่าเอ่อถ้าเกิดสมมติว่าเราจะเปิดโครงการใหม่แต่ว่าเป็นเชนเดียวกันเนี่ยเราไม่สามารถเปิดระยะที่แบบใกล้กันได้อะไรเงี้ยอะยกตัวอย่างเช่นแบบจะเปิดโรงแรมเชน A ในทองหล่อแต่บางทีเขาก็ไม่สามารถเปิดเชน A อีกในย่านเอกมัยได้คืออันเนี้ยมันก็เป็นแบบว่าข้อจำกัดหนึ่งแล้วก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่มันทำให้ต้องมีการ introduce แบรนด์ใหม่เข้ามาสู่ตลาดเยอะมากขึ้น
เออ อันเนี้ยพี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่ามีข้อจำกัดแบบนี้ด้วย แล้วก็ <tsk> ด้วยความที่ว่า Operator เองอะก็หมดมุกหมดไอเดียแล้วด้วยเนาะ เลยดึงเชนน้องใหม่อย่างเงี้ยเข้ามา
อืม
คือฟังดูอะก็น่าตื่นเต้นดีเนาะ แต่ว่ามันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะ พี่ว่าคงต้องรอดูกันต่อไปอีกสักระยะอะ คือพวกแบรนด์ย่อยเนี่ยเขามีไอเดียแล้วมันก็เล่นได้แบบเยอะมาก
อืม
แต่ละโรงแรมเองอะมันก็มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกัน อย่างเช่นโรงแรมชื่อดังแห่งหนึ่งที่มีโลโก้กลับหัว
อืม
ที่หัวหินเนี่ย
ที่ไหนอะ
อ่า ที่หัวหิน อืม
<chuckles>
ไป search ดูน่าจะรู้ ถือว่าเป็นตัวอย่างของ lifestyle hotel เลยแหละ เขามี look ที่สนุกเนาะ look ไปทะเลแบบจี๊ดจี๊ดจ๊าดๆ แล้วก็มีแบบเขาเสิร์ฟ
อืม
target group ที่ชัดเจนอะว่าเป็นวัยรุ่นแบบ chic ๆ cool ๆ อยากไปถ่ายรูปสวยๆ ตามเทรนด์ที่ปัจจุบันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะว่าสื่อโซเชียลอะมันเข้ามามีบทบาทอย่างมาก แบบมากๆเลยในเรื่องนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าแบรนด์โรงแรมนี้เขาเรียกตัวเองว่าเป็น taste maker ด้วย คือเป็นคนสร้างรสนิยมใหม่ๆให้กับนักท่องเที่ยว
อืม อืม
เข้าถึงกันก็ง่ายกว่า ซึ่งตอนนี้เขาก็กลายเป็น global lifestyle brand ไปแล้วนะ หลังจากประสบความสำเร็จที่หัวหินน่ะ ก็มาเปิดสาขาสองที่ใจกลางกรุงเทพเรียบร้อย และก็ยังคงคอนเซปต์สร้างอัตลักษณ์รูปแบบของการดีไซน์อ่ะที่ไม่เหมือนที่อื่นที่ไหนเลย เพื่อที่จะดึงดูด target group อ่ะ กลุ่มลูกค้าที่กรุงเทพที่ต้องการ vibe แบบคึกคักคึกคักหน่อยอะไรเงี้ย
โอ้จริงเห็นด้วย เพราะว่าเขาเนี่ยก็ให้คำนิยามของกรุงเทพมหานครไว้ได้ตรงจริงๆนะ คือมันก็จะเห็นข้อแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยเนาะ เพราะพวก chain hotel เนี่ยส่วนมากเขาก็จะเน้นให้ประสบการณ์ที่หรูหราใช่ไหมเออมีขนาดโรงแรมที่ใหญ่จำนวนห้องที่เยอะ อารมณ์แบบมีความ grand ทั้งล็อบบี้เอยการตกแต่งห้องเอยซึ่งปกติเนี่ยก็จะเน้นบริการพวก conventional หรือว่า business hotel ด้วย แต่ว่าพักหลังๆเทรนด์การเปลี่ยนแปลงไปของการท่องเที่ยวเนี่ย พวก lifestyle hotel กับ boutique hotel เนี่ยมันก็เพิ่มเยอะขึ้น เขาจะมุ่งเน้นไปถึงเรื่องของสถาปัตยกรรมการตกแต่ง การให้บริการ แล้วก็เขาเนี่ยจะมีกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจน คือพวก lifestyle hotel หรือว่าพวก boutique hotel เนี่ยส่วนใหญ่อะเขาจะแบบค่อนข้างที่จะเคารพสถานที่ดึงแบบจุดสำคัญของ location นั้นๆมาสร้าง story ที่แบบสอดคล้องกันไปทำให้เรารู้สึกแบบกลมกลืนแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของ location นั้นๆ
อืมๆอันเนี้ยพี่เห็นด้วยมากเลยนะ คือเวลาไปเที่ยวแล้วแบบพักโรงแรมที่เขาออกแบบมาให้สอดคล้องกับสถานที่บริเวณนั้นๆน่ะ คือมันทำให้เรารู้สึกแบบอินกับบรรยากาศได้ดีกว่า
อืม
ให้ฟีลแบบ local นะฟีลแบบพักผ่อนได้ดีกว่าจริงๆ อย่างเช่นเวลาไปทะเลอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแบบว่าธีมของโรงแรมมันเป็นแบบดูความแบบมีคลื่นมีทะเลมีทรายอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบว่าเออเราอินมากกว่า
นี่จริงๆอะมันทำให้มี่นึกถึงโรงแรมแบบ lifestyle hotel อีกอันหนึ่งตรงหลังสวนเนี่ยที่เป็น Pet Friendly เขามีแบรนด์ที่ต่างประเทศด้วยนะแล้วก็มาเปิดช่วงโควิดแต่ว่า performance ตรงหลังสวนเนี่ยเขาดีมากเลยอะคือแบบมันเซิร์ฟคนกรุงที่แบบต้องการหาสถานที่พาน้องหมาออกมาเดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นโซนที่แบบ outdoor เนี่ยเขาก็หาที่ hang out กันกลางเมืองตรงเนี้ยมันเลยตอบโจทย์มากนี่ไงจนทำให้เขาไปเปิดที่สมุยอีกที่หนึ่ง อันนั้นน่ะสวยมากเลย แล้วก็คงคอนเซปต์แบบ Pet Friendly ไว้เหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือมี story เรื่องราวของหมู่บ้านชาวประมง คือมี่เนี่ยถ่ายรูปเพลินเลยพี่นนท์อ่ะแต่ว่าตลาด lifestyle hotel เนี่ยถือว่าเป็น next generation ของนักท่องเที่ยวทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยมักใช้เงินซื้อประสบการณ์มากกว่าคนรุ่นก่อน เหมือน อี พี ก่อนๆที่เราเคยพูดกันไปอะเนาะพี่นนท์
อืมพูดถึงการใช้เงินซื้อประสบการณ์เนาะมันก็คือเทรนด์การให้ความสำคัญกับ total experience มากขึ้นเหมือนกับที่เราพูดกันไปใน อี พี ที่แล้วอย่างที่มีบอกเนาะโดยเมื่อโรงแรมอะให้ความสำคัญกับทั้ง user experience แล้วก็ customer experience มากขึ้นก็จะทำให้ overall แล้วเนี่ยมันน่าดึงดูดมากขึ้นไปด้วยซึ่งเราอะก็ต้องยอมรับนะว่าปัจจุบันนี้การแข่งขันมันสูงสูงมาก
อืม
แต่ละที่อะก็เลยต้องพยายามหาแบบกิมมิกอะไรมาเพื่อทำให้ลูกค้าของตัวเองเนี่ยประทับใจใช่ไหม แล้วลูกค้าก็แบบพอมีตัวเลือกเยอะก็จะอยากลองอะไรที่มันพิเศษพิเศษกว่าที่อื่นที่มีทั่วๆไป พี่ว่าเราสามารถมองกลับมาได้ว่าลูกค้ายอมซื้อ user experience เนี่ยมากขึ้นจริงๆ ว่าแต่ว่าแล้วนอกจาก location กับ budget ที่เราพูดกันไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยมี่มี criteria อย่างอื่นในใจอีกไหมในการเลือกโรงแรม
อืม ก็ถ้าเป็นมี่เนี่ย เวลาไปเที่ยวนะ มี่ชอบอยู่ในโรงแรมมากสุด มี่จะดูรีวิวตามเพจตามเว็บออนไลน์ channel เนี่ยเยอะมาก ดูว่าคนอื่นเขาชอบบ่นเรื่องอะไรกัน ถ้าเราแบบเห็นเขาบ่นเรื่องความสะอาดนะ เอาละเราจะคิดหนักแล้ว แต่ว่าเอาจริงมี่ก็เลือกจากอันที่มันได้รับรองแบบชาด้วย คือเห็นป้ายแล้วก็อุ่นใจแล้วว่าเออปลอดภัยได้มาตรฐาน แต่ว่าถ้านอกเหนือจากนั้นเนี่ยมี่ก็คงดูจาก Facility จะเน้นพวกแบบสปาแพ็กเกจหรือว่าเอ่อร้านอาหารดีๆ เข้าไปทำคอนเทนต์นะตามสไตล์พี่นนท์
อืมแต่ถ้าถามพี่นะส่วนตัวพี่อ่ะจะแบ่งเป็นสองกรณี อย่างแรกก็คือถ้าไปเที่ยวแบบเน้นเที่ยวอันเนี้ยก็คือจะใช้โรงแรมแค่นอนเฉยๆใช่ไหมกลางวันก็จะแบบออกไปข้างนอกทั้งวันถ้าแบบนี้อ่ะพี่จะเลือกโรงแรมที่ห้องอาจจะไม่ได้ใหญ่มากราคาย่อมเยาแต่ยังต้องแบบสะอาดแล้วก็ปลอดภัยอยู่นะ ถ้ามีพวกแบบว่า certificate อย่างชาหรือชา plus อย่างที่มี mention เมื่อกี้เออก็จะยิ่งดีส่วนอีกแบบอะถ้าพี่อยากไปพักผ่อนจริงๆอะพี่ก็ยอมแบบจ่ายเงินแพงหน่อยไปนอนโรงแรมห้องแบบดีๆที่มี facility ครบๆอย่างเช่นแบบมีสระว่ายน้ำดีๆอ่างอาบน้ำดีๆมีสปา มีแบบว่าอาหารดีๆห้องพักสวยสบายโรงแรมแบบบรรยากาศดีบริการดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบที่เราไม่จำเป็นต้องออกไปนอกโรงแรมเลยอะเอออย่างเงี้ย feel แบบพักผ่อนเต็มที่แบบเนี้ยสำหรับพี่อะพี่ก็ว่าคุ้มนะ
อืม มี่ว่า point อ่างอาบน้ำอะดี
อืมจริง
ชอบ <chuckles> อะแต่ว่าเผื่อหลายคนอยากรู้แล้วก็ยังไม่ชินว่าจริงๆแล้วชาเนี่ยมันคืออะไรใช่ไหม
<chuckles>
จริงๆต้องบอกก่อนว่าค่อนข้างสำคัญในแวดวงอุตสาหกรรมโรงแรมเลยก็ว่าได้นะคะ ขออธิบายก็คือ เอส เอช เอ ชาเนี่ยมันย่อมาจาก Safety and Health Administration ก็คือเขาเนี่ยจะเป็นการจัดการด้านความปลอดภัยและสุขภาพ คือนอกเหนือจากความสวยงามแล้วก็บรรยากาศที่ดีของโรงแรมแล้วเนี่ยประสิทธิภาพของโรงแรมแล้วก็การดูแลให้ความปลอดภัยแก่ลูกค้าแล้วก็พนักงานด้วยเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะซึ่งการได้รับมาตรฐานชาเนี่ยก็หมายถึงว่าโรงแรมนั้นๆเนี่ยได้ปฏิบัติตามมาตรการที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยและก็สุขภาพอย่างเข้มงวดเนาะซึ่งส่งผลให้กับลูกค้าเนี่ยลูกค้าเนี่ยก็จะมีความมั่นใจในการเข้าพักในโรงแรมนั้นๆซึ่งตรงเนี้ยก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความมั่นใจในการเข้าพักในโรงแรมนั้นๆแต่ว่าพอเรามาพูดถึงชา plus เนี่ยก็คือเป็นชาที่ระดับสูงขึ้นของมาตรฐานนี้เขาก็จะเพิ่มข้อกำหนดแล้วก็มาตรฐานในการรับรองเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็สุขภาพด้วยก็คือซึ่งอาจจะรวมไปถึงการนำเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมต่างๆเนี่ยเข้ามาควบคุมความปลอดภัยในโรงแรมหรือว่าเพิ่มข้อกำหนดทางด้านสุขภาพการให้บริการด้านอาหารแล้วก็เครื่องดื่มหรือการเพิ่มข้อกำหนดทางสุขภาพในการให้บริการอาหารแล้วก็เครื่องดื่มอะไรแบบนี้
เออดีแล้วที่มี่อธิบายเพิ่มอ่ะเพราะว่าตอนแรกๆอ่ะที่พี่เห็นคำว่าชานะตามร้านอาหารกับโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรตอนนี้เคลียร์ขึ้นเยอะแล้วตอนแรกที่ได้ยินนะพี่แอบคิดว่าเอ๊ะมาตรฐานคุณภาพในการเสิร์ฟชาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
<chuckles>
เออ แต่การมีแบบ certificate พวกนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ เหมือนเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ของโรงแรม ส่วนเราอ่ะก็วางใจได้มากขึ้น สบายใจมากขึ้นที่จะเลือกโรงแรมที่ได้มาตรฐานพวกนี้เนาะ ยิ่งหลังจากช่วงโควิดด้วยแล้วอะ ทีเนี้ยวกกลับมาที่เรื่องราคาตอนเนี้ย ซึ่งมันก็แรงจริงอย่างที่มีว่า นักท่องเที่ยวอ่ะเพิ่งเริ่มกลับมา แต่ละที่เขาก็ต้องใช้โอกาสเนี้ยในการ kick start ตัวเองให้กลับมา operate ในตลาดได้ก่อน หลังจากที่รายได้เขาหายไปเยอะมากๆในช่วงโควิดที่ผ่านมา อืม <chuckles> เข้าใจเขากระเป๋าเราฟีบอะนะ
อืม คือจากที่มี่คุยกับทีม hotel มาเนี่ย เขาบอกว่าราคาเมื่อต้นปีเนี่ยคือแรงมากๆเลยนะคะ ราคาห้องนี่คือสูงเป็นประวัติการณ์เลย คือขณะที่กรุงเทพเองเนี่ยก็ขึ้นมา สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภูเก็ตนี่คือโอ้โห หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
โหขึ้นมาเยอะมากขนาดนี้เลยเหรอ เออ แต่ว่า <tsk> นี่ว่าปัจจัยไหนบ้างนะที่มันทำให้โรงแรมอะกลับมาแรง ทั้งๆที่ราคามันก็สูงขึ้นใช่ไหม เขาไม่กลัวว่านักท่องเที่ยวอะจะหนีไปแบบที่ที่ที่อื่นอะที่ถูกกว่านี้เหรอ
อืม นี่เลยพี่นนท์เคยได้ยินคำว่า revenge tourism ไหมคะ ก็คือถ้าแปลเป็นไทยตรงตัวเลยเนี่ย
อืม
มันก็คือการเที่ยวล้างแค้น
<chuckles>
คือ คือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะมีคำว่า revenge spending ใช่ไหมคะ แต่ว่ายุคนี้เนี่ย เอ่อ revenge tourism เนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเลยค่ะ คือช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นยุคที่นักท่องเที่ยวเนี่ยกระหายการไปเที่ยวมากๆ เพราะว่าเขาเนี่ยอัดอั้นจากโควิดใช่ไหม เขาก็เลยชดเชย เอ่อ ช่วงเวลาที่เสียไป ว่ากันว่าการท่องเที่ยวแบบนี้มันทำให้ทั้งระยะเวลาของการไปเที่ยวเนี่ยนานขึ้น แล้วก็ทั้งทริปเนี่ยก็คือแพงมากขึ้นกว่าเดิมด้วย แต่ว่าเขาก็ยอมจ่ายกันนะ เพราะว่ามันอัดอั้นไง
อืม
คือมี่เคยอ่านมา เขาบอกว่ามีนักการตลาดคนหนึ่งใช่ปะ ซึ่งแบบปกติอะเขาจะเที่ยวปีละ สองถึงสาม ครั้ง แต่ว่าด้วยข้อจำกัดต่างๆตอนโควิดเนี่ย มันเลยทำให้เขาว่าวางแผนใหม่ ไปเที่ยวฮาวายพี่ยาวเกือบสองอาทิตย์ เราก็เลือกพักโรงแรมแบบห้าดาว ไปทัวร์เฮลิคอปเตอร์ คือแบบเช่าเหมาลำเรือไปว่ายน้ำกับปลาวาฬอะไรเงี้ย ซึ่งแบบ
อืม
เป็นทริปที่แพงกว่าที่ผ่านมาอะ แต่ว่าเมื่อเทียบกับระยะเวลาที่เราต้องอุดอู้อยู่บ้านในช่วงนั้นอะ เขาคิด เขาคิดว่าแบบเฮ้ยมันคุ้มค่าแล้วก็แบบสมเหตุสมผลมากที่จะจ่ายขนาดนี้
เออ อารมณ์แบบอัดอั้นอะเนาะ ไม่ได้เที่ยวนานอะไรเงี้ย เออ ส่วนอีกเรื่องที่พี่ว่ามันพอจะ support กันได้ก็คือค่า operate ต่างๆอะมันแพงขึ้น ที่ผ่านมาค่าไฟก็แพงขึ้นด้วยใช่ไหม
อ้อ ใช่เลยค่ะ เพราะว่าค่าไฟเนี่ยมันสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะส่งผลเยอะเลยทีเดียว เพราะว่าโรงแรมเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น asset เดียวที่เขาปรับราคารายวันถูกไหม เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถผลักราคาตรงนี้มาให้ผู้บริโภคอย่างเราๆเนี่ยช่วยได้โดยตรงเลยค่ะ ยิ่งถ้าเป็นแบบช่วง High Season นะ นี่ก็คือแบบเหตุผลที่แบบเขาดีดราคาขึ้นไปด้วยอะค่ะ แต่ยังไงก็ตามจากที่มี่คุยกับทีม hotel มาเนี่ย เอ่อ ทางทีม hotel เขาก็บอกว่า เออ แต่ว่าเราอะก็คงไม่เห็นราคาห้องพักที่มันสูงดีดขึ้นไปอย่างบ้าคลั่งเหมือนกับ เอ่อ ช่วงที่ผ่านมาแล้วแหละ เพราะว่าช่วงหลังครึ่งปีเนี้ยราคาเขาก็จะเริ่ม drop ลงมาแล้ว เพราะว่าก่อนถึงสิ้นปีเนี่ยคนจีนก็น่าจะกลับมาระดับหนึ่งแล้วเนาะ โรงแรมใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะเร่งเปิดตัวกันก่อนสิ้นปี เพื่อที่จะแบบได้รองรับ high season น่ะ แล้วก็กลับสู่ตลาดการแข่งขันแล้ว
อืมๆอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของ workforce shortage ไหม เพราะว่าตอนเนี้ยคนที่จะกลับมาทำงานสายโรงแรมเนี่ยมันยังหายากอยู่แบบไม่ได้กลับมาเยอะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเนื่องจากว่าส่วนหนึ่งอ่ะอาจจะเลือกไปทำงานที่อื่นแล้วในช่วงวิกฤตโควิดที่ผ่านมา บางคนกลับต่างจังหวัดไปประกอบธุรกิจของตัวเองจนตั้งตัวได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ไม่กลับมาแล้ว อีกส่วนก็อาจจะหันไปทำพวก e-commerce แทนพอคนที่จะกลับมาทำงานสายโรงแรมมีไม่พออย่างเงี้ยเลยดึงคนยากมากขึ้น แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยโรงแรมเขาก็มีวิธีดึงสิ่งที่เป็นข้อดีของเขาขึ้นมาเพื่อที่จะดึงดูด talent อยู่นะ เดี๋ยวให้มี่ทายเล่นๆดูว่าจุดเด่นของงานโรงแรมเนี่ยที่แตกต่างจากสายงานอื่นๆเนี่ยคืออะไร
อืม ถ้าเป็นเรื่องของโรงแรมเนี่ย ไม่ว่าจะต้องเกี่ยวกับเรื่อง Service Charge ใช่ไหม
เก่งมากถูกต้อง อ่าก็คือ
<chuckles>
Service Charge เนี่ยคือสิ่งที่คนสายโรงแรมอ่ะจะคุ้นเคยกันดีทุกคนเนาะ มันคือเงินที่ถูกชาร์จเป็นค่า Service Charge ที่เราเคยเห็นเวลาที่เราไปพักโรงแรมเนี่ยแหละ
อืม
เขาเอามารวมกันแล้วก็หารให้กับพนักงานทุกคนเท่ากันซึ่งโรงแรมแต่ละโรงแรมเนี่ยเขาจะโพสต์ Service Charge ทุกเดือนนะว่าเดือนเนี้ยหารมาตกคนละเท่าไหร่อย่างเช่นเดือนนี้ Service Charge สี่หมื่น อย่างเงี้ยมันก็คือเงินที่จะบวกกับฐานเงินเดือนของพนักงานเข้าไปให้ในเดือนนั้นๆอีก
อืม
ทำให้ตรงเนี้ยเป็นจุดที่ดึงดูดคนที่กำลังหางานสายงานโรงแรมได้ดีหรือแม้กระทั่งคนนอกวงการเองอ่ะเห็นแล้วยังว้าวเลยเอาจริงๆสารภาพนะว่าพี่ก็เคยคิดอยากไปสมัครงานโรงแรมด้วยซ้ำเพราะเห็นเขาโพสต์พวก service charge พวกนี้แหละ
<chuckles> เออ อาจจะได้เงินดีอะไรแบบนี้เนาะ
อืม แต่ว่าสิ่งที่จะต้องคิดต่ออีกนิดนึงก็คือจำนวนคนทำงานมันน้อยลงอะเนาะจากตอนแรกเนี่ยอาจจะมีสักสามร้อยคนพอเจอโควิดเนี่ยลดไปเหลือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนก็คือลดไปประมาณเกือบครึ่งเงี้ย ตัวหารน่ะมันเลยลดลงด้วยทำให้ Service Charge เนี่ยมันดูสูงขึ้นในช่วงที่
อาอืม
นักท่องเที่ยวกลับมา อืมแต่พนักงานอ่ะก็ต้องทำงานหนักขึ้นด้วยตาม Service Charge ที่สูงขึ้นเหมือนกันเพราะคนมันน้อยลงอะเนาะ ทางโรงแรมอ่ะก็เลยช่วยแก้ปัญหาเนี้ยโดยการจ้าง temp staff หรือว่าพนักงานชั่วคราวในช่วง High Season เพื่อที่จะ cover service capacity อ่ะทำให้ยังรักษาคุณภาพของบริการไว้ได้และในขณะเดียวกันน่ะพอหมดช่วง High Season น่ะเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องจ้าง temp staff พวกเนี้ยทำให้เขาสามารถ control cost ได้ดีขึ้นก็ถือว่าเป็นการปรับตัวครั้งใหญ่ของธุรกิจโรงแรมเลยเหมือนกันหลังจากผ่านช่วงโควิดกันมาได้
อืม ก็จ้างแบบว่าพนักงานมากขึ้นแค่ช่วงใน High Season อะเนาะ
ใช่
ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าภาคการโรงแรมเนี่ยเขาก็จะมีการจัดการยังไงบ้าง แต่ว่ามี่ก็เห็นแสงสว่างที่สดใสนะ แล้วก็ครึกครื้นขึ้นกว่าเดิมสำหรับทั้งผู้ประกอบการ แต่ว่าสำหรับเราเนี่ยเขาเริ่มไม่มีโปรให้เราแล้วพี่นนท์ เราต้องจ่ายเต็มละ
เนี่ยกระเป๋าฟีบของจริง คือตอนเนี้ยโรงแรมต่างๆอ่ะอาจจะไม่ได้มีโปรที่ว้าวขนาดช่วงโควิดแล้วก็จริงเนาะแต่ว่าเขาก็กลับมาทำโปรปกติที่เคยเคยทำกันอยู่นะเพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวอ่ะให้กลับมาเที่ยวกันอยู่ พอเปิดประเทศมากขึ้นนักท่องเที่ยวเริ่มกลับมาบ้างก็เข้าใจได้ว่าแบบไม่จำเป็นจะต้องแข่งโปรโหดขนาดเท่าตอนช่วงโควิดแล้วอะเนาะเท่าที่สังเกตพักหลังๆมาเนี่ยพวก staycation หรือว่า workation น่ะเป็นที่รู้จักแพร่หลายมากขึ้นเยอะเลยนะอาจจะเป็นผลมาจากช่วงโควิดอ่ะเขาทำโปรกันเยอะทำโปรกันหนักเลยทำให้คนรู้จักกันมากขึ้นเนาะมีว่าไหม
เออจริงด้วยเพราะว่าแบบเดี๋ยวเนี้ยคำว่า staycation หรือว่า workation น่ะมันไม่ค่อยเห็นแล้วว่าเหมือนมันมันกลายเป็น norm ไปแล้ววันไหนก็ทำได้หรือว่าเราจะไปนั่งทำงานอยู่ที่สมุยก็ทำได้เช่นกันอะไรแบบนี้
ใช่ ตอนเนี้ยคนอาจจะเริ่มชินกับการขับรถไปโรงแรมใกล้ๆแบบเปลี่ยนบรรยากาศการทำงานมี facility ช่วยอำนวยความสะดวกให้ผ่อนคลายแบบแต่ไม่ต้องเตรียมตัวเยอะขนาดเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยถือว่าเป็นการทำงานแบบชิลๆแล้วก็ได้พักผ่อนไปในตัวด้วยอืม <chuckles> พูดแล้วก็อยากไป workation บ่อยๆนะแต่เงินในบัญชีบอกว่า work from home ไปก่อนนะจ้า
อืมนั่นก็คือปัจจัยที่สำคัญที่สุดของวันนี้
<chuckles>
นั่นแหละค่ะที่พูดมาก็คือความสนใจของตัวเองล้วนๆเวลาไปนั่งคุยกับพี่ๆทีม hotel อันนี้คือแบบดีอะเหมือนได้ไปเที่ยวสักแวบนึงอ่ะวันนี้อ่ะเราก็ชวนคุยกันมาหลายเรื่องเลยว่าแบบเรามี criteria ในการเลือกโรงแรมต่างๆยังไงกันบ้างเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ location budget แล้วก็เอ่อการได้รองรับมาตรฐานชากับชา plus ด้วยแล้วก็เรายังพูดกันถึงเรื่องของ lifestyle hotel หรือว่าแบรนด์น้องใหม่ต่างๆที่เดี๋ยวนี้ operator ต่างๆเนี่ยเขาก็เริ่มให้ความสนใจกันมากขึ้นแล้วก็มี chain น้องใหม่เนี่ยเข้ามาสู่ตลาดโรงแรมกันมากขึ้นพวก lifestyle hotel เนี่ยเขาก็มีลูกเล่นที่เพิ่มมากขึ้นเช่นกันแล้วเขาก็โฟกัส target group ที่แตกต่างกันออกไปด้วยแล้วเราก็ยังพูดกันถึงปัจจัยที่ทำให้ราคาที่พักในช่วงต้นปีเนี่ยมันสูงขึ้นไปขนาดนั้นเนาะไม่ว่าจะเป็นเทรนด์ของ revenge tourism ค่า operation cost ที่สูงขึ้นเอยหรือว่าแม้แต่ workforce เองที่ยังไม่กลับมาเต็มตัวซึ่งมี่เนี่ยก็หวังว่า อี พี นี้เนี่ยทุกคนก็จะสนุกไปกับเราแล้วก็อยากไปเที่ยวมากขึ้นเนาะอารมณ์แบบช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ
อ่าใช่ครับช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจของบ้านเราเนาะช่วงนี้หลังจากที่เราผ่านโควิดกันมาได้แล้ว สุดท้ายนี้นะครับพวกเราอยากจะขอฝากให้สำหรับท่านผู้ฟังที่อาจจะเป็นผู้ประกอบการโรงแรมบ้างดีกว่าว่าทาง JLL เราเนี่ยมีทีม Hotel Advisory นะครับที่ข้อมูลแน่นมากเขาทำ Market Study อะแบบแน่นมากจริงเพราะว่าทีมเนี้ยเขาได้ไปคุยกับ Hotel Operator ต่างๆโดยตรงเลยทำให้ทีม Hotel ของเราเนี่ยรู้เทรนด์แบบลึกมากๆถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อมาที่ JLL ของเราได้นะครับ
ว่าจบซะแล้ววันนี้เนื้อหาแบบอยากจะชวนพี่นนท์คุยต่ออีกสัก อี พี หนึ่งไว้ไม่กลับมาชวนพี่นนท์คุยเรื่องนี้กันใหม่ดีกว่าช่วงใกล้ๆแบบ high season อะไรแบบนี้ดีไหม
ได้เลย
ค่ะก็สำหรับใครที่ชอบเรื่องราว Insight แล้วก็สนุกๆแบบนี้เหมือนเดิมนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์พอดแคสต์นี้แล้วก็กด subscribe JLL ช่องทางต่างๆแล้วก็อย่าลืมน้องใหม่ของเรานะคะ Spotify ด้วยค่ะพิมพ์ JLL เว้นวรรค Thailand นะคะ
ใช่ครับหรือว่าจะคอมเมนต์เนื้อหาร่วมพูดคุยกับเราทั้งสองคนหรือจะเป็นกำลังใจให้พวกเราก็พิมพ์กันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์ แอท JLLThailand เพื่อติดตามข่าวสารอสังหาผ่านทาง ไลน์ ก็สะดวกมากเลยนะครับ พวกเราจะตามอ่านและรับฟังคอมเมนต์ของทุกท่านอยู่ในทุกช่องทางเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ขอตัวไปกดจองโรงแรมก่อนนะครับ อยากไปเที่ยวแล้ว
เอาไปด้วยสิพี่นนท์สำหรับ อี พี หน้ามิมี่กับพี่นนท์จะมา talk กันแบบ real ๆเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะคะแล้วก็พบกันใหม่ได้ Real Talk The Series episode หน้านะคะบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ Real Talk The Series by JLLThailand Podcast ที่จะมา talk กันแบบ real ๆแป๊บเดียวก็เข้าใจอสังหา